ในอำเภอหาดใหญ่นะคะท่านผู้แทนจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานหาดใหญ่กีฬามาเป็นอย่างดีโอเดียนเป็นเวทีหนึ่งที่ส่งเสริมให้เด็กๆเรามีกิจกรรมเรื่องของกีฬา รัชกาลที่ 9 ที่ท่านทรงเป็นนักกีฬานะคะในวันที่ 16 ธันวาคมสื่อมวลชนทุกท่านที่ช่วยกันเผยแพร่สิ่งดีๆกิจกรรมดีๆออกไปสู่สังคม
ครับ เรียนท่าน รองนายกเทศบาลนครหาดใหญ่ เกียรติคณะกรรมการ
ประเทศไทยนะครับท่านที่ปรึกษานายกอบจนะครับนายก โรตารี่นะครับผอ.รับพิธี นะครับแล้วก็ ท่านคณะกรรมการ น้องๆผู้เข้าร่วมการแข่งขัน 16 ธันวาคม ของทุกปีก็ ถือเป็นวันกีฬา ของกองทัพด้วยนะครับ ก็ถือว่า การกีฬา ก็นอกจาก สร้างวินัยส่งเสริม
นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา คณะกรรมการทุกท่านและแขกผู้มีเกียรติตลอดถึงสื่อมวลชน โสภิต คงเป็นนักกีฬา ทีมชาติไทย
เป็นเสื้อแล้วก็กิจกรรมทุกครั้งนะครับของทางด้านห้างโอเดียนแฟชั่นมอลล์หาดใหญ่ก็ได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างดีนะครับ คนนี้เป็นแม่งานหลักเลยนะครับที่ทำให้การแข่งขันในครั้งนี้ นะครับ ได้รับเกียรติจากคุณครูนะครับหลากหลายโรงเรียนเลยนะครับขอบคุณครับ โรงเรียน นะครับเดี๋ยวจะให้ทีมงานได้จัดให้เพื่อจะได้เห็นทุกคนอย่าง